ครับ วันนี้เฮาจะมาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ฉบับ 2468 นะครับ หันก่อ ถ้ามันสมมุติว่ามันหายขาดต๋อนหยังไปก็เอาฉบับของลำปางมาอ่านต่อนะครับ <laughs> ผสมกั๋นไปนะครับ หันก่อ ถ้าของลำปางมันบ่ <laughs> ชัดแถมก็ปู๊นเอาฉบับของอันเจ้าสุริยวงศ์เจียงใหม่มาผสมแถมก็สามฉบับนะครับ หันก่อ ครับ เฮาลองไปก่อนแล้วครับ วันนี้ครับ มา เฮามาต่อนะครับ ครับ ต๋อนตี้แล้วก็มาเถิงนี่นะครับ หันก่อ ยังผันพ่องมาตี้นี้นะครับ หันก่อ อันเจ้ากุมารน้อยเปิ้นก็อู้หยอกล้อกั๋นเล่นนะครับ กับมุขวดีนะครับ เข้าหอห้องไปเลยนะครับ หันก่อ วันนี้มาต่อนะครับ เจ้ายอดสายใจ๋ <laughs> หันก่อ เจ้ายอดสายใจ๋ อันเจ้ากุมารน้อยเปิ้นอู้กับอันมุขวดีนะครับ เจ้ายอดสายใจ๋ อย่าได้จักจี้นะครับ อย่าได้จักจี้ เอาอื่นผู้มาเตียมนะครับ มาเตียม <laughs> เอาอ่านตรงตั๋วเลยนะครับ ไม้ก้น ก้นก๊านนะครับ ไม้ก้นก๊าน ก็เป้อ <laughs> เป้อ <laughs> ถ้าเป๋นไตลื้อนะครับ เป้อนะครับ <laughs> เป้อ ยอง เป้อนะครับ ถ้าเป๋นไตยวน เปื้อนะครับ เปื้อ ก็เปื้อคมเสียม <laughs> ขุดนะครับ ขุด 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 เอาละ หมดไปบรรทัดต่อไปนะครับ ขุดนะครับ ขุด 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 ขุดกุน กุน ขุดกุน กุนนะครับ กุนเคียม <laughs> ขุดกุนเคียมนะครับ กุนก็ได้ กุนก็ได้นะ กุนเคียม เก๊า งูน มันงุน เก๊างุน เก๊างูน งูนหรืองุนก็ได้นะครับ เก๊างูน ฮากนะครับ ราก หันก่อ บ่เขียนเป๋นราก <laughs> ราก รอ หันก่อ เปิ้นนั่น ความจริงมันจะต้องใจ๊ละ รอเรือเขียนนะครับ อันนี้เปิ้นเอาละลอลิงเขียนก็บ่เป๋นหยัง โอเคแล้ว มันอย่าว่ามันหลายตี้นะ ภาษาล้านนาเฮานะ ฮากแก้ว เอาละ ฮากแก้วนะครับ ยามเมื่อนะครับ ยามเมื่อ ยามเมื่อกลางวันนะ ยามเมื่อกลางวัน ฟู่กั๋นแจ้วแจ้ว <laughs> ใส่ไม้ซ้ำคำด้วย <laughs> ภาษาล้านนามีไม้ซ้ำคำด้วย ไม้ซ้ำคำนี่มันเป๋นของอันไต อันของภาษาไตนะครับ <laughs> กับพระบิดานะครับ ป้อไท้นะครับ จบอัน ป้อไท้นี่มันจบอันบาทตี้ 3 ละ บาทตี้ 3 ไม่ขึ้นเป๋นบาทตี้ 1 แล้วครับ เพราะ เพราะหวัง โพะ โพะ เพราะ <laughs> โพะ เพราะนะครับ เพราะ อันนี้ไม้เกาะเปิ้น หันก่อ เปิ้นเอาไม้โก๋บวกไม้ก๋อ ความจริงมันต้องไม้เกาะบวกไม้ก๋อนะ เอาไม้เกาะก็เอาเหมือนกั๋นนะ มา โอเคนะครับ เพราะหวังได้ ได้หยัง <laughs> ได้เหน็บ แล้วก็เหน็บ หันก่อ หางบะ หันก่อ หางนะ หันก่อ เนี่ย หันก่อ เพราะหวังได้เหน็บนะครับ ทัด ทัด ทัดยังดอกไม้นะ ทัดยังดอกไม้ เกี่ยงเกศแก้วดวงดีนะ <laughs> แกง อันกำมารน้อยเปิ้นก็อู้นะครับ อันอู้อันหยอกล้อกั๋นเล่นนะครับ มันเข้าห้องแล้วเนาะ <laughs> อย่า หันก่อ อย่าโฟ้ <laughs> อย่าโฟ้ โฟ้ โฟ้เนี่ยมันก็ถ้ามันเป๋นบ่าเดี่ยวมัน อันสมัยนั้นโฟ้ <laughs> ของลำปางเปิ้นฟู่นะครับ ฟู่นะครับ หันก่อ โฟ้ โฟ้กับฟู่อันเดียวกั๋นนะครับ อย่าโฟ้ อันนี้หยัง ตั๋วเยาะ ไม้เกาะเยาะนะครับ เยาะ เยาะ เยาะเทาะ <laughs> อย่าโฟ้เยาะเทาะ ว่าเจ้าเป๋นผี ว่าเจ้าเป๋นผี บ่สมวาตี ฮูปฮ่างแห่งเจ้า <laughs> นายงามเหมือนเกียน <laughs> เหมือนเกียน <laughs> เหมือนอันล้อเกียนนั่นน่ะ ล้อเกียน <laughs> ล้อเกวียนนั่นน่ะ ล้อเกียนนั่นน่ะ นางงามเหมือนเกียน <laughs> นกกระเรียนก็ได้นะ นกเกียนนะ มา นกเขียนนะ นกเขียน นกเกียนนะ นกกระเรียนนะ หันก่อ ปี้เวียนมาเข้า <laughs> หันก่อ ปี้ตึงเวียนเข้ามาเข้าหาเนี่ย เพาะนะครับ เพาะ เนี่ย อันนี้เพาะนะครับ ปะ ตะกี้บางเปิ้นเอาพระเขียนเฉยๆ ก็เพาะนะครับ หันก่อ ปะละโฮงก็คือตั๋วพระเหมือนกั๋นนะครับ ก็อ่านเป๋นพระเหมือนกั๋นนะ บ่ใจ้อัน ปะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วพอนะครับ <laughs> เพาะไข่ ปิงเปานะครับ ฮ่วมฮักนะครับ ฮ่วมฮัก โฟ้นะครับ โฟ้ <laughs> โฟ้กับฟู่นั่นนะครับ <laughs> โฟ้ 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 โฟ้หยัง โฟ้ โฟ้ อันนี้หยัง ลมหลอย โฟ้ลม ลมหลอย ลมหลอยหรือลมหอย <laughs> ลมห้อย ลมหอย <laughs> เออ ลมหลอยนะ ลมหลอย โฟ้ลมหลอย แก้เกี้ยว ซ้อมซักนะครับ ซ้อมซัก อันนี้หยัง เออ อันนี้เปิ้นใช้ขีดอะนะ เออ ซ้อมซัก หยอกเล่น ซ้อมซัก ยัก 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 หยิก ยัก หยิก หยิก <laughs> มันบ่หยิกนะครับ อัน ถ้าเป๋นของลำปางเปิ้นหยิกหยอกเล่นนะครับ หยิกหยอกเล่นนะ อันนี้ ยัก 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 หยอกเล่น <laughs> ยวนยี ยวนยี อันอย่างอี้มันตั๋วยะ ตั๋วยะหางยาวเนี่ย มันออกเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ อันตั๋วยะเนี่ย ออกเป๋นยอยักษ์ล้านนานะ ก็ยอนะ ยวนนะ ยวนนะ อันนี้ออกยอนะครับ อันยักนะครับ ยักหยอก ยักหยอกเล่นนะ ยักหยอกเล่น ยวนยี หันก่อ ยอ ยอนะ ยวนยี <laughs> มันบ่ยอนะ บ่ใจ้ยวนยีนะครับ ยวนยี ยวนยี โอเคนะครับ หันก่อ <laughs> ยอด ยอด อันนี้ก็ตั๋วยะละ ยอด ยอด ปะทับนะครับ ยอดประทับ ตี้ฮัก ตี้ฮักนะครับ ตี้ฮักสาวจี๋ มุขวดี บอกเกย <laughs> บอกเกย ไม้กิ มันติดกั๋น ตั๋วยะ หันก่อ บ่เกยถูกต้องนะครับ บ่เกยถูกต้อง เออ อันนี้อะหยัง ไม้ก๋อ <laughs> ยาวมั้ง เกาะแกะ จะเกาะ เกาะแกะก็เอาไปนะ หันก่อ เกาะแกะ เกาะแกะพระพักตร์ แกะพระพักตร์ก็ได้นะ โอเคนะ หันก่อ มันมีไม้ก๋อ กอแกะนะครับ กอแกะ พระพักตร์นะครับ พระพักตร์ พระพักตร์ กอแกะ บ่ใจ้พระพักตร์ <laughs> พระ แกะพระหัตถา หัตถานะครับ หัตถา ตี้แปง ใจ๋ข้องว่า เอาต่อหน้าต่อไปนะครับ ว่าเจ้าหงส์ทอง ตี้ฮัก <laughs> ตี้ฮักนะครับ <laughs> ตี้ฮัก อย่าไปห้าวหาญ ห้าวหาญนะครับ อย่าไปห้าวหาญ ยียวน ยียวน ประทับ ยียวนประทับ ก้อยโฟ้กั๋น <laughs> โฟ้กั๋น ฟู่นะ โฟ้กั๋นเล่น กั๋นเล่นดีดี <laughs> ดีดี เปิ้นเอาไม้ซ้ำคำมาใส่ <laughs> มันบ่มี มันภาษาล้านนานะ ซ้ำคำอะ อันนี้ก็เพราะ หันก่อ ตะกี้มันปะละโหง อันนี้ตั๋วพระนะครับ หันก่อ เพราะบ่เกยปบนะครับ ข้าเจ้าบัดสีนะครับ หันก่อ อยู่ดีๆ <laughs> ไม้ซ้ำคำละ อยู่ดีๆ อย่าหยิกนะ ตะกี้มันหยักนะครับ มันหยิก หยิกหยอกนะครับ หยิกหยอก หยิกหยอกเล่นนะครับ หันก่อ ส่วนเจ้านะครับ ส่วนเจ้า ส่วนเจ้า ส่วนเจ้ากุมารนะครับ กุมาร กำมารก็ได้นะ กุมาร มันเอาหางมะไว้เนี่ยมันตั๋วมา อัน ซ้ำใจ๋ตื่นเต้นนะครับ หันก่อ ซ้ำใจ๋ตื่นเต้น ยุบลูบยังพระพักตร์ พระพักตร์ ของสงวน <laughs> ของสงวน <laughs> ตี้ไหนหมด <laughs> ตี้ควรใฝ่มัก เหมือนไฟวู่ไหม้ ในทรวง ในทรวง เพราะบ่เกยปบ เพราะบ่เกยปบ ถูกต้องหันหวน ใจ๋คร่ำครวญ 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 เออ เต เจโจ โว่ไหม้ <laughs> ยังว่ามันแม่ญิงกับป้อจายมันอยู่ตวยกั๋น มันยังว่าไปอั้น <laughs> มุขวดี มุขวดี ผ่อนต๋ามไห้ <laughs> หันก่อ ก็เนี่ยแหละ มุขวดีก็ผ่อนต๋ามไห้ เออ บ่ อันนี้อันมันไถ่ตกไปตั๋วเนาะ มันเหลือสามตั๋วนะ ผ่อนต๋ามไห้ เออ หันก่อ ของลำปางเปิ้น บ่ยอม ของเจียงใหม่เหมือนกั๋น หันก่อ บ่ยอมต๋ามไห้ เออ ผ่อนยอมต๋ามไห้นะก็ผ่อน เออ อันนี้มันตกไปตั๋วนะ หันก่อ เนี่ย มุขวดี ไม้เนี่ยมันจบอันบาทก้อมแล้วเหรอ เนี่ยขึ้นบาทตี้สามนะ หันก่อ บาทตี้สาม มุขวดี สี่ตั๋วนะครับ หันก่อ อันท่อนสอง ผ่อนต๋ามไห้ เออ หันก่อ มันไห้นี่มันมากับ มันโยงกับไม้เนี่ยเหรอ <laughs> ไห้ เออ เนี่ย มันตกไปตั๋ว มันเป๋นสามตั๋ว หันก่อ ปกติแล้วท่อนก๋างเนี่ย ท่อนตี้สองเนี่ยนะ มันจะต้องมีสี่กำ หันก่อ ของเจียงใหม่เปิ้น ผ่อนยอมต๋ามไห้นะครับ หันก่อ ผ่อนยอมต๋ามไห้ บ่ขัดดวงไทย สักเจื้อนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ฮักกั๋นกอดเกี่ยว ฮักกั๋นกอดเกี่ยว ฟักเฟื้อ เออ เออ เอาละ ละ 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 เดี๋ยว คนไห้บ่ขัดดวงไทย สักเจื้อ จบ จบอันนั้น บาทตี้สาม เออ นี่มันรอนี่เนี่ย มันจะรักกั๋น เออ สักเจื้อเพ อันนี้สอง นี่ เลขสองเนี่ย สองฮักกั๋นนะครับ กอดเกี้ยว กอดเกี้ยวฟักเฟื้อนะ เฟื้อมันสัมพันธ์กับเจื๊อบ่นะครับ ตี้ผาสาทห้อง เวไจนะครับ เวไจ <laughs> เวไจกับเวียงไจนั่นแหละครับ หันก่อ เวไจ เวไจแล้วนะครับ หันก่อ สองตอบฮัก สองตอบฮักนะครับ หันก่อ อันนี้หมายเลข 2 มันนะครับ <laughs> สองตอบฮัก จื้นจมใน จื้นจมใน ในหยัง จื้นจมใน เกือบจบละ จื้นจมในใจ๋นะครับ เนี่ย อันนี้จะจบบทแล้วนะครับ ยินละไม ยินละไม โฟ้จ๋าตอบต้อง <laughs> โฟ้จ๋าตอบต้อง โฟ้กับฟู่นะ เดียวกั๋นนะ <laughs> อันหยอก หยอก อันนี้หยอกนะ หันก่อ หยอก หยอกเคี้ยวกั๋น หยอกเคี้ยวกั๋น มีสามกำนะ อยู่ในหอห้อง อยู่ในหอห้องนะครับ คืนนั้นอยู่กับนาง หันก่อ จะจบแล้ว จะจบแล้ว ขอตำวาง เป๋นบทบาท บทบาทข้อ ก้อยปิ๊กไว้ ต่อบทลุน ก่อนแลนายเหย ก่อนแลเจ้าเหย <laughs> บ่ใจ้นะ บ่เอานายเหยนะ เจ้าเหยนะครับ โอเคนะ เจ้าเหยหรือนายเหยนะครับ โอเคนะครับ ครับ เฮาไปดูอันกำ อันตี้แป๋ไว้นะครับ แป๋เป๋นปริวรรตไว้นะครับ เอาละ อันนี้ปริวรรตไว้เป๋นอัน อ่านไปต๋ามนี่มันจะได้สำเนียงของไตยวนนะครับ ไตยวนเจียงใหม่นะครับ ไตยวนเจียงใหม่นะครับ เจ้า เสียงโทพิเศษนะครับ เนี่ย มีจุดเนี่ยนะ อ่านเป๋นเสียงโทพิเศษนะ เจ้ายอด เจ้ายอด เสียงโทหันก่อ สายจัตวา ใจ๋จัตวา หันก่อ อย่าได้ โทพิเศษนะครับ อย่าได้จักจี้ เสียงตรีสั้นตรียาว จัก จักจี้ จักจี้ แล้วก็ เนี่ยมันตกไปนะครับ นะ มันเป๋นจี้ไปหันก่อ จี้ จี้มันต้องสมัยตรีนะครับ เจ้ายอดสายใจ๋อย่าได้จักจี้ เอาอื่นผู้มาเตียม ไม้โก้นก๊าน ก็เปื้อคมเสียม ขุด อันนี้มันขุดละ เอาขุด เอาขุด <laughs> ขุด ขุดกุ่นเกียม ขุดกุ่นเคียม เก๊างูนฮากแก้ว ยามเมื่อก๋างวัน อู้กั๋นแจ้วๆ กับพระบิดาป้อไท้นะครับ เพราะหวังได้เหน็บ ใส่จุดไว้หน่อยเนาะ โทพิเศษตั๋วเมืองอะ มัน หันก่อ เออ โทษที โทษที อย่างอี้มันได้นะครับ หันก่อ อย่างอี้มันได้ มันได้ หันก่อ อย่างอี้มันได้ เพราะหวังได้เหน็บ ทัดยังดอกไม้ เกี่ยงเกศแก้วดวงดี อย่าโฟ้เยาะเทาะ <laughs> อย่าโฟ้เยาะเทาะ ว่าเจ้าเป๋นผี บ่สมวาตี ฮูปฮ่างแห่งเจ้า นายงามเหมือนเกี๋ยน <laughs> เหมือนเกี๋ยน นกกระเรียนน่ะ นกเกี๋ยนน่ะ นกเขียน นกกระเรียนน่ะ นายงามเหมือนเกี๋ยน ปี้เวียนมาเข้า เพราะใค่ปิงเปาฮ่วมฮัก ผู้หลม หลมเหลว มันหลมหมดแล้วนะ หันก่อ <laughs> หลม หลม อันนี้หลมแล้วเนาะ ผู้หลมเหลว แก้เกี้ยว แก้ เอาหลม เอาหลมเหลวเนาะ เอามันหลมเหลว เอาหลมเนาะ เอาหลมดีกว่า ผู้หลมเหลว หลมเหลว แก้เกี้ยวซ้อมซัก ยักยอก มาอันยักยอกกับยิกยอกก็มีนะ มันอันนี้บ่เขียนมันยักยอกกับยักยอก <laughs> ยิกยอกนะครับ ยักยอกเล่น ยวนยี เนี่ย มันถ้าเป๋นยอยักษ์ตั๋วเดียวนี่อ่านเป๋นยอยักษ์ล้านนานะก็ยวนยีนะ อันนี้ถ้าเป๋น อย หยอก หันก่อ หยอก ยักยอกเล่นยวนยี โอเคนะครับ ยอดพระทัพตี้ฮักสาวจี๋ มุขวดี บ่เกยถูกต้อง แกะพระหัตถา ตี้แปงใจ๋ข้อง ว่าเจ้าหงส์ทองตี้ฮัก โทษที เลื่อนไปหน่อย อย่าไปห้าวหาญ ยียวนพระทับ ก้อยโฟ้กั๋นเล่นดีๆ <laughs> อู้กั๋นเล่นนะ โฟ้นะ <laughs> โฟ้ก็ฟู่นั่นแหละ เพราะบ่เกยปบข้าเจ้าบัดสี อยู่ดีๆ อย่าหยิกหยอกเล่นนะ กำนี้หยิกละ หยิกหยอกเล่น <laughs> กำแรกมันยักนะ ยัก <laughs> ยัก ยักกับหยิกนะ อันเดียวกั๋นนะ ยักอะ <laughs> มือยัก หันก่อ มือยัก อันเดียวกั๋นนะ ยักกับหยิกนะ ยัก ยักกับมันบีบน้อยๆ นะ บีบน้อยๆ ยักนะ ส่วนเจ้ากำมาร ซ้ำใจ๋ตื่นเต้น ยุบลูบยังพระพักตร์ ยุบลูบยังพระพักตร์นะครับ ของสงวนตี้ควรใฝ่มัก เหมือนไฟวูบไหม้ในทรวง เพราะบ่เกยปบ ถูกต้องหันหวน ใจ๋คร่ำครวญ เนี่ย หันก่อ กะละโฮงเนี่ยก็คอควายรอเรือเนี่ย อ่านเป๋นคอตั๋วเดียวนะ บ่ใจ้ไปครวญ คร่ำครวญ บ่ใจ้นะ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นเอามาก้ำเฉยๆ นะ เปิ้นมีกฎของเปิ้น ไอ้กะละโฮงนี่เปิ้นอ่านเป๋นคอนะครับ เสียงคอเฉยๆ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ใจ๋คร่ำครวญ ตี๋โจโว่ไหม้ โอเคนะครับ มุขวดี ผ่อนยอมต๋ามไห้ อันนี้มันตกไปนะ หันก่อ หันก่อ ตะกี้มันตกตี้ผมจี๊ไปเมื่อกี้นะ อันนี้ของอันเจียงใหม่นะครับ เปิดดูของเจียงใหม่ ผ่อนยอมต๋ามไห้นะครับ บ่ขัดดวงไทยสักเจื้อนะครับ หันก่อ บ่ขัดดวงไทยสักเจื้อ สองฮักกั๋นกอดเกี้ยว เกี้ยวเสียงโทพิเศษนะครับ กอดเกี้ยวฟักเฟื้อ ตี้นะครับ ตี้ผาสาทห้องเวใจ๋นะ เปิ้นเขียนเป๋นเวใจ๋กั๋นทั้งนั้นนะ หันก่อ เวใจ๋กับมัน <laughs> น่าจะเวียงใจ๋นั่นแหละ หันก่อ เวียง สองตอบฮัก จื้นจมในใจ๋ ยินละไม ผู้จ๋าตอบต้อง หยอกเคี้ยวกั๋น หยอกเคี้ยวกั๋นนะครับ อยู่ในหอห้อง คืนนั้นอยู่กับนาง อันนี้เป๋นยุบลงบาทนะ เป๋นยุบลงบาทนะครับ อ่านจะจบละ หันก่อ บาทจบ ขอตำวาง เป๋นบทบาทข้อ ก็ปิ๊กไว้ต่อบทลูน ก่อนแลนาง ก่อนแลเจ้าเหย เปิ้นเอาเจ้าเหยนะ <laughs> เปิ้นบ่นายเหย เอาเจ้าเหยนะ ก็อาจ๋ารย์เนี่ย ก่อนแลเจ้าเหย <laughs> เปิ้นลงเจ้าเหยนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็จบบทตี้ 8 แล้วนะครับ มา มันเป๋นจะใด หมู่ก็นอนกั๋นทั้งคืนแล้ว วันต่อไปก็จะเป๋นบทตี้ 9 แล้วนะครับ มาว่ากั๋นใหม่เนาะครับ หันก่อ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ